สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีที่อำเภอลำทะเมนชัยค่ะ นั่งหลับ มาสระผมแบบสบายแฮง พอก็หลับงีบมาในรถหน่อยหนึ่ง ก็บ่ทันได้นอนอีกเลย อยากสระหัวนะคะ ออกมาสระหัว มากินข้าว ถึงบ้านแล้วก็พากันกินข้าว ซักผ้า อาบน้ำแล้วก็ออกมา ถ้าผู้ใดได้เบิ่งช่องรุ่งนภาใหม่ๆ สิเห็นนะคะ ช่างคนนี้แหละที่เราเคยมาถ่ายนาง ทำไมวันนี้มืดจังเลย
แสง
เจ้าของร้าน ช่างคนนั้นน่ะ คนที่เรามาวันนั้น
สวัสดีค่ะ
ตะกี้เลยเนาะ มันตะหึงว่ะ แต่เฮ็ดช่องยูทูบใหม่ๆ บ่ฮู้สิเฮ็ดหยัง มันหิว มันหลับคานี่ก็เลยหา ก็เลยหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายคลิป เปิดร้านนี้มาจักปีแล้ว
12 ปีค่ะ
ป๊าด ประสบการณ์บ่ต้องห่วง เฮ็ดอิหยังแหน่ค่ะในร้าน
เฮ็ดซุแนวค่ะ เฮ็ดซุอย่างค่ะ
อยากบอกว่าชุดลำเพลินล่าสุดที่เอาไปก็เอาไปจากนี่ล่ะ <laughs> ซอยกัน ซอยกันหา ซอยกันอะแดปไป ได้ใส่เสยแล้วก็งามเสย หมอลำเพลินสมัยเก่าเนาะ หมอลำเพลินโบราณ หมอลำเพลินอีหลีนะคะ ผาแดงนางไอ่เนี่ย เอาไปเปลี่ยนชุดสีเขียว ออกจากที่นี่ไปนะคะ พอมีเรื่องอะไรเราก็จะถาม แล้วก็จะมาขอความช่วยเหลือจากร้านนี่แหละเป็นประจำ มันอยากง่วงนอนดีหลาย ถ่ายคลิปซะเลย บ้านเฮาหนาวบ่ สองสามมื้อว่ามาว่าหั่น สองคืนนี่พวกฉันหนาวจนว่าได้ลำอะ บ้านเฮาหนาวบ่
ค่ะ มีวันนี้ละร้อนค่ะแต่ว่าตอนเย็นก็น่าจะหนาวเหมือนเดิม
แม่นบ่ ลมมาสั่นคืนก่อน
ใช่ กลางคืนลมค่ะ กลางคืนก็สิลมค่ะ ที่นี่คือกันค่ะ
หนาว
ไม่หอด หนาว สเตทไหมคะ
นั่นบ่ บ่ได้สัมผัสแดดจักเทื่อเนาะ ซุมหมอลำมื้อใด นอนยามเว็น ที่จับกล้องเลย นะคะ โอ้ ทำยังไงล่ะ ไม่เห็น
ไม่ไปนาเหรอ
ไม่ได้
ไม่ไปนอนอ่ะ
ช่างคนใหม่
ผมติดอยู่เหรอ
วัยละอ่อนค่ะ
แม่จับผมที่นี่ แต่แม่จับผมมา
โอ้ มันย้อนแสงว่ะ บ่เห็นหน้าช่าง
แต่อันเดียวก็ยังไม่ ไปยงค่าอยู่ไหนเหรอ
ใจรักบ่ข้อย บ้านเราก็หนาวแล้ว มื้ออื่นพ้อกันที่สระแก้วนะคะ จักว่าอำเภอหยังดอกลืม จำคิวงานบ่ได้ดอก สิจำได้จั่งซี้ล่ะมื้อเดินทางแบบนี้ ประมาณ3 ชั่วโมงได้บ่วะ 3-4 ชั่วโมงพู้นล่ะ แวะนำพักนำ
แล้วเหรอแล้วแม่ก็ไปใช่ไหม
ออกเดินทางสายสาย ว่างหั้นบ้านเรามีงานอิหยังบ่เห็นอันนั้น เห็นแม่ใหญ่ทีเลาอั่น
พัดยศค่ะ
ลงคลิป อ๋อ
รักตาตั้งและพัดยศเจ้าคณะอำเภอรันทเมนชัย
ที่ว่ามีการแห่มีการ
แมนค่ะ
ฟ้อน
แล้วก็วันที่20เดือนหน้าก็จะเป็นงาน19เป็นงานบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณ
อืม
หน้า ลานพระเจ้าใหญ่ชัยมงคล แล้วก็วันที่20ก็รำบวงสรวงพระเจ้าใหญ่ชัยมงคล
อืม อันนี้คือเรียบร้อยแล้วแม่นบ่เสร็จเรียบร้อยแล้วติ
เขาบวงสรวงเป็นงานประจำปีไหม
โอ
ยาย้
อ๋อๆๆ
เป็นงานประจำปี
อืม
ตอนเย็นก็เป็นหมอลำนกพงศกร
หมอลำเสียงวิหค
หมอลำเสียงวิหก
นั่งหลับนี่แหล้วพี่น้องเอ้ยก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปซะเลย ว่าสินอนยามมื้อแลงเทื่อเดียวเพราะว่าย้านเจ้าของนอนบ่หลับแหม ยามคืนแหม เลยพากันอดนอนซะเดะแก้มก็เอา รถไปล้างนะคะขนของลงจากรถอีลุงตุงนังซักผ้าไว้แล้วพากัน กินข้าวแล้วก็อาบน้ำออกมา แยกย้ายไปเฮ็ดคนละอย่างคนหนึ่งก็มาเสริมสวยคนหนึ่งก็ไปล้างรถ มันก็ง่วงมันก็เป็นเวลานอนของเราเนาะ ฝืนเจ้าของไว้สินอนยามมื้อแลง ช่างก็เฮ็ดดีดี มันก็มีแรงหัว
ดีแล้วถอนหงอก
นั่นแหล้ว
ถอนหงอกให้หมอลำเนาะ
มันสุดยอดแล้ว
ถอนหงอกให้หมอลำค่ะหมอลำสาว
<laughs> สาวหยังสาวหน้าสาวหลัง
นาง เอกสาวหุ่นดารา แม่พญารุ่งนภาจรัสแสงโอ้ยอันเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพง โอ้ยหลายฉายาผมจำบ่ได้ดอก
เนาะ แต่ตั้งให้ใหม่ก็พอง <laughs> ได้ฉายาใหม่
ฉายาใหม่ อืมหนาอยู่เนาะ
อืม เป็นได
ผมหนาดีแล้วค่ะ ผมบางไม่ดีค่ะ ผมบางเห็นยังกระบองงาม ผมหนาทำอะไรก็สวย
เออเห็นเขาตัดบอบยาวก็อยากตัดนำเขาเดะห่าลางเที่ยก็ได้
อุ้ยอย่ามาบอกอยู่ดีถอกยาย
บัดนี้พอแต่ว่าตัดผมออกจักหน่อยก็ไข้พู้นเจ้าของอะจักอิหยัง แต่ว่าเห็นเขาตัดว่างาม
ว่าตัดผมของว่าเจ้าสิห้องสิไห้ก้อนหมู่พุ่นล่ะ
อืม เห็นเขาตัดงามๆบัดว่าอยากคิดอยากอยู่เดะพอแต่ตัดซะแท้ตัดออกน้อยๆก็คิดนำผมแหมห่าเอ้ย จั่งใดสิตัดทำใจได้ มันต้องมีจักมื้อล่ะวะ แม่นผู้ใดน้อว่าอั่นคันเจ้าอั่นสิตัดอีหลีเจ้าบอกข้อยเด้อยาย <laughs> ข้อยสิซื้อเอา <laughs> ข้อยสิกล้าอยู่บ่มีมื้อนั้นอยู่บ่ซั้น มีมื้อที่ข้อยสิกล้าตัดผมบ๊อบสั้นคือหมู่บ่ เราก็ไว้ผมยาวมาจนว่าแล้ว มีแนวเฮ็ดนะคะพี่น้องเบิ่งให้ได้เด้อคลิปก็ได้ หาถ่ายคลิป เข้าร้านเสริมสวยมาฝาก นั่งง่วงนั่งหลับหลายก็ได้ ดูให้เจ้าของ ได้แล้วค่ะคลิปหนึ่ง เอาฝากไว้นำแหน่ก็แล้วกันนะคะ พรุ่งนี้เจอกันที่สระแก้วค่ะ